ครับผมอาจารย์ศักดิ์สิทธิชมพู วันนี้จะมาแสดงวิธีการใช้ oscilloscope แบบดิจิตอลนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้บอร์ด Arduino นะสร้างความถี่ออกมาค่าค่าหนึ่งที่เรายังไม่รู้นะครับว่าเท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำยังไงนะเวลาที่เราเจอโจทย์แบบนี้นะครับ ก็คือมีสัญญาณที่เราไม่รู้ความถี่ แล้วก็ไม่รู้จะกดให้ตัวนี้ทำงานยังไงนะครับนะทุกคนก็จะนึกถึงตัว Auto Set นะซึ่งผมจะไม่พูดถึงวันนี้นะวันนี้จะมาสอนวิธีการแบบโบราณนะทำแบบ step by step ก่อนอื่นเลยก็คือเราต่อสัญญาณเข้า Channel หนึ่งนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราปรับลูกบิดใหญ่ในส่วนของ volt diff นะครับนะแล้วก็ปรับ volt diff จนกว่าเราจะเห็นบนและล่างสุดของสัญญาณ ผมก็จะบิดนะตอนนี้นะครับ ประเด็นเลยก็คือสัญญาณเนี่ยมันดูแปลกๆนะ เราต้องกดให้ไปที่เมนูของ Channel หนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมสงสัยเลยก็คือ probe มันคูณ สิบ ก็คือมันอ่านได้เท่าไหร่มันจะไปคูณ สิบ นะ ก็กด เอฟ สี่ ไปก่อน จนกว่ามันจะกลับมาที่คูณ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ดูที่ probe นะ make sure ที่ probe เนี่ยมันเป็นคูณหนึ่งนะครับ มันจะมีคูณหนึ่งกับคูณสิบนะจากนั้นเราก็จะสามารถอ่านสัญญาณได้นะครับ จากนั้นก็ทำให้แน่ใจว่าตรงนี้เป็น ดี ซี coupling นะส่วนอื่นๆก็ไม่น่ามีปัญหาแล้ว เราก็มาปรับสัญญาณตรงนี้กันนะผมก็บิดซ้าย จะเห็นว่าพอบิดซ้ายปุ๊บ ตัวเลขตรงนี้นะ ตอนแรกเมื่อกี้เป็น ห้าร้อย มิลลิโวลต์ ผมบิดมาทางซ้าย มันจะเปลี่ยนเป็นโวลต์ที่ใหญ่ขึ้นนะ ค่าโวลต์ diff มันก็จะใหญ่ขึ้น รูปมันก็จะเล็กลง ถ้าเอาง่ายๆ การหมุน หมุนซ้ายนะครับ คือการ zoom out หมุนขวาคือ zoom in นะ แต่เป็นการ zoom out zoom in ในแกนตั้งนะ ผมก็จะหมุนซ้ายไปอีก ตอนนี้ผมเห็นบนสุดกับล่างสุดแล้วครับนะจากนั้นขั้นตอนถัดไปก็คือปรับให้จุดอ้างอิงเนี่ยมันอยู่กลางรูปนะ ตอนนี้เราสามารถปรับ ผมจะปรับให้ดูถ้าผมหมุนขวารูปมันจะขึ้นสูงขึ้น ผมหมุนซ้ายรูปมันจะตกลง ถ้าสิ่งที่ผมแนะนำก็คือผมอยากจะให้รูปอยู่ตรงกลาง จะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดในการปรับ ตอนนี้รูปก็อยู่ประมาณตรงกลางนะครับ เราเห็นบนสุด เราเห็นล่างสุดของสัญญาณนะครับ จากนั้นเราจะปรับแกนของเวลา เราจะ zoom in zoom out แกนของเวลา ในรูปนี้เราจะเห็นว่าแกนมันเนี่ย รูปของ ของคลื่นเนี่ยเราเห็นได้ไม่เต็มลูกแสดงว่าเรามองใกล้เกินไปเราต้องซูมเอาออกนะการซูมเอาในแกนของเวลาก็คือแกน x แกนนอนเนี่ยจะต้องใช้ ตัวปรับ horizontal อ่ะจากนั้นก็ใช้ลูกบิดตัวใหญ่นะครับนะถ้าบิดขวา บิดตามเข็มมันจะเป็นการ zoom in ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการในตอนนี้เราก็บิดซูมเอาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นคลื่นอย่างน้อยสองลูกสามลูกนะครับตอนนี้ก็เห็นสองลูกแล้วผมคิดว่าอีกคลิกหนึ่งน่าจะกำลังดี หมุนซ้ายอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ก็จะได้รูปที่ กำลังดีแล้วครับแต่ปัญหาคือรูปไม่นิ่ง ซึ่งวิธีการทำให้นิ่งมีสองวิธีคือ ใช้ปุ่ม start stop ตรงนี้ นะ มาดูกันวิธีแรกกดปุ่ม start stop ปุ่มจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งรูปมันก็จะ อยู่นิ่งๆแต่ปัญหาคือเวลาที่เราจะอ่านเราต้องการจะเลื่อนให้คลื่นเนี่ย มันวิ่งซ้ายขวา เพื่อให้ไปตรงกับเส้นประที่เราเห็นบนหน้าจอเนี่ย อาจจะทำได้ยากนะครับ วิธีการเลื่อนถ้าดูอย่างนี้อาจจะอ่าน ระยะเวลายากนะ ก็มีวิธีการก็คือให้ใช้ลูกบิด horizontal ลูกบิด position นะบิดซ้ายมันก็จะเลื่อนไปทางซ้าย บิดไปทางขวามันก็จะวิ่งไปทางขวา นะครับ ก็บิดจนกว่า ขอบของเส้นเนี่ยมันจะไปตรง กับเส้นอ้างอิงของเราซึ่งตอนนี้ผมจะใช้เส้นตรงกลางหน้าจอเป็นอ้างอิง แบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะดูขอบขาขึ้น ไปจนถึงขอบขาลง ซึ่งก็คือระยะเวลาที่มันอยู่ใน logic สูงนะครับก็คือหนึ่ง นะส่วน จาก ตรงนี้ถึงตรงนี้จะเห็นว่า เราสามารถที่จะใช้ อะไรครับ เราสามารถที่จะใช้เส้นเล็กๆตรงนี้ มาอ้างอิงได้ถ้าดูจากรูปนะเราจะเห็นว่า รูปเนี่ย ในระยะเวลาที่มันขึ้นเป็นสถานะสูงเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตรงกลางใช่ไหมครับ นะแล้วก็ใช้หนึ่งช่องสองช่องสองช่องครึ่งโดยประมาณนะครับ นะจำไว้ว่าตอนนี้สองช่องครึ่ง ถ้าเราดูความ ใหญ่ของเส้น อของแกนเวลาเนี่ยก็คือสี่สิบ millisec ถามว่ารู้ได้อย่างไรรู้ได้ด้วยการ ปรับครับเวลาเราบิดลูกบิดเนี่ย ตัวเลขก็จะเปลี่ยนเป็นแปดสิบเนี่ยผมบิดกลับมาเป็นสี่สิบบิดไปทางขวาเป็นยี่สิบนะครับนะผมก็จะใช้วิธีบิดกลับไปก่อน นะ การ zoom in เนี่ยบางครั้งมันก็จะช่วยให้งานง่ายขึ้นแต่ผมเอารูปนี้ก่อน จะพบว่าระยะเวลาที่มันอยู่สถานะสูงใช้ไปสองช่องครึ่ง นะช่องละสี่สิบ millisec ก็แปลว่า ระยะเวลาที่มัน high เนี่ย เท่ากับ หนึ่งร้อย millisec โดยประมาณนะ ในทาง เดียวกันเลยก็คือระยะเวลาที่มันอยู่สถานะ low ก็คือ หนึ่ง เนี่ย ก็นับได้ สอง ช่องครึ่งเท่ากันนะ จากตรงนี้ จนถึงขอบตรงนี้นะครับ นะตรงนี้ก็จะได้ หนึ่งร้อย millisec เท่ากันนะ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าถ้าเราซูมอย่างเหมาะสมเนี่ย มันจะช่วยให้การอ่านง่ายขึ้นนะเดี๋ยวผมลองจะบิดลูกบิดไปทางขวา นะตอนนี้พอบิดลูกบิดทางขวาเนี่ย ค่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ millisec ต่อช่องเล็กๆ จะเห็นว่าช่วงเวลาที่มัน high เนี่ย มันนับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องพอดี นะห้าช่องช่องละ ยี่สิบ ก็ได้ หนึ่งร้อย millisec เหมือนกัน ในส่วนเวลาที่มันอยู่ในสถานสถานะต่ำ ก็ได้ ห้า ช่องเหมือนกันนะครับ ลอง capture หน้าจอดู นะ ก็จะเห็นได้ว่า คลื่นตัวนี้นะครับ นะอยู่ high หนึ่งร้อย millisec low หนึ่งร้อย millisec ระยะเวลารวม ก็คือ สองร้อย millisec หรือ ศูนย์จุดสอง วินาที เอา สองร้อย หาร หนึ่งพัน นะก็จะได้ความถี่เท่ากับ หนึ่ง หาร ศูนย์จุดสอง ก็จะได้ ห้า เฮิรตซ์นั่นเอง ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแรก ในการทำให้หน้าจอนิ่ง นะครับ